ครับ สวัสดีครับ ผมปอนนะครับ ก็วันนี้จะมาทำ Ice Bucket Challenge ซึ่งได้รับคำท้ามาจากนายโอดี้
แล้วก็คนที่สองพี่ปอนโปรดิวเซอร์ผมเองครับ
รายการโต๊ะตกข่าว แต่ว่าก่อนที่ผมจะทำขอท้าอีก 3 คนนะครับ ก็คือคู่แรกเนี่ย ขอเป็นแพ็คคู่แล้วกัน ขอเป็นเอวิน ตากล้อง คนที่ 2 เป็นเพื่อนสนิทผม ซึ่งอยู่ที่ไทยนะครับ ชื่อว่านายเหลี่ยม อย่าลืมทำนะจ๊ะ และคนที่ 3 ขออนุญาตนะครับน้องเอ็มโสรัตนชัยนั่นแน่ อย่าลืมนะครับ ร่วมกันทำบุญในโครงการ ALS ที่ช่วยเหลือผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วเราร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ พร้อมแล้วครับ หนาวครับ หนาวมากๆอย่าลืมไปทำบุญกัน